ธรรมชาตินะคะสามารถเยียวยาเราได้นะคะ เพราะเป็นพลังอย่างหนึ่งนะคะ ที่ส่งพลังบวกให้เรามากๆเลยนะคะ เวลาเรามาอยู่กับธรรมชาติเนี่ยทำให้เราสดชื่นนั่นเองนะคะ เราก็มาอยู่กับธรรมชาติ แล้วก็จะมีเป็นคำที่ย้ำจิตใหม่คือจิตใต้สำนึกเรานั่นเองนะคะ เพราะว่าแต่ละท่านนะคะ ก็จะมีพิมพ์เขียวมาไม่เหมือนกันนั่นเองนะคะ พิมพ์เขียวในที่นี้ก็หมายถึงว่านะคะ การที่เรานะคะได้มีพิมพ์เขียวตั้งแต่สมัยเราเด็กๆนั่นเองนะคะ เพราะว่าเกี่ยวกับการดำเนินชีวิตของเราจนถึงทุกวันเนี่ยอาจจะเป็นพิมพ์เขียวเก่านะคะ ที่ถูกสร้างมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นคำพูดของพ่อแม่นะคะ ความกลัวที่สะสมในวัยเด็ก หรือความเชื่อที่จำกัดนั่นเองนะคะ หรือแม้แต่พลังจากสังคมที่บอกกับเราว่าเราอะทำไม่ได้หรอก นี่คือพิมพ์เขียวเดิมนะคะ และวันนี้นะคะก็อยากจะมาล้างข้อมูลเดิมที่เรามีพิมพ์เขียวมาตั้งแต่เล็กๆนั่นเองนะคะ มันคือการทำตัวตนใหม่นั่นเองนะคะ เราสร้างภาพตัวเองในเวอร์ชั่นที่เปล่งประกายนะคะ เรานิยามว่าคนแบบฉัน คือคนที่มีพลังแบบไหนนะคะ เราสามารถสื่อสารกับจักรวาลว่า นี่คือตัวฉันใหม่ที่ฉันเลือกแล้วนั่นเองนะคะ ฉันคือคนที่มีศรัทธาในตัวเองที่ลึกที่สุด ฉันเลือกเส้นทางชีวิตที่สอดคล้องกับจิตวิญญาณฉัน ฉันคือผู้ทรงพลังและได้รับทรัพย์จากพลังงานแห่งแสง นี่คือการอัปเกรดพลังงานใหม่ในจิตใต้สำนึกของเราใหม่นั่นเองนะคะ การทำพิมพ์เขียวใหม่ ไม่ได้อยู่แค่ที่คำพูดนะคะ แต่มันฝังรหัสผ่านใหม่นั่นเองก็คือการย้ำจิตนั่นเองนะคะ การเขียนแบบตั้งใจ หรือการเห็นภาพตัวเองในพลังใหม่ซ้ำๆนั่นเองนะคะ วันนี้ก็จะเอามาฝากเพื่อนๆแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ เราซึ่งเป็นผู้สร้างอยู่แล้วนะคะ เรามาสร้างตัวตนใหม่นะคะ ในแบบเวอร์ชั่นที่ดีกว่าเดิมนั่นเองนะคะ